สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางเขาจะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ อืม ครับ หาจดเลยนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ไล่ไปเลยนะครับเก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ถ้าแปดมาก็ แปด สองสามสี่นะครับแปดสองแปดสามแปดสี่นะถ้าแปดมานะครับอ่าจดเอาเลยครับเดี๋ยวจะทำให้มันตัวใหญ่ๆขึ้นให้ดูอ่า อ่าโอเคนะอ่า เราเน้นที่เก้านะครับเน้นที่เก้านะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้านะครับ ส่วนตัวรองก็คือศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ อืมแบบนี้นะครับ อืม จดเลยครับจดเลย อืม อืมตามตามนี้นะครับตามนี้เนาะ อืม อืมตามนี้นะครับอ่าชนชอบคอยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนครับโชคดีครับสวัสดีครับ